วว้าวหมูทะอีกแล้วหมูทะอีกแล้ว คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเลาะเซาะแซบอยู่ที่ มุกดาหารนะครับเราพาคุณมาสัมผัสบรรยากาศหมูกระทะ ริม แม่น้ำโขงนะครับ นี่เลยครับสะพาน มิตรภาพไทยลาวจังหวัดมุกดาหารครับ สวยงามมากๆนะครับบรรยากาศดีมากๆด้วย ใครที่สนใจอยากจะทานเนื้อย่างอร่อยๆ รวมไปถึงบรรยากาศดีๆนะครับ แวะมาได้นะครับที่นี่ สะพานมิตรภาพนะฮะสะพานมิตรภาพ ถูกแล้วนะฮะ จังหวัดมุกดาหารครับ สวยงามมากๆครับ พระจันทร์ก็สวย นะครับ แต่ที่เรา ต้องการที่สุดตอนนี้คือ หมูกระทะหมูกระทะนะฮะ กระทะเดือดเลย